สบายดีพ่อแม่พี่น้องปองปายสุขุสุคน มื้อนี้มาพ้อกับช่อง keemchannel มื้อนี้สิพาพ่อแม่พี่น้องไปสะปลานะพี่น้อง ปลาข่อนอยู่หนองเฮาเนาะ เพราะว่าน้ำมันสิบกแล้ว เฮาก็เลยสิไปสะเอาพี่น้อง นี่แหละอุปกรณ์เฮาก็มีของกระตา สวิง ขู่เนาะพี่น้อง แล้วก็จกกับน้ำขาพี่เองนี่แหละเนาะพี่น้อง ตอนนี้เฮาก็ไปเลยเนาะ และหนองเฮาก็อยู่ทางหน้า ไปกับน้องสาวเนาะเนาะ ตอนนี้เฮาก็ยังย่างไปเนาะ เฮาก็สิไปขุดกะปูพร้อมพี่น้องเอ้ย เห็นกะปูก็เอากะปูเนาะ เพราะตอนนี้เฮาก็ยังบ่ได้กินฮอดข้าวเย็นจ้ะพี่น้อง ตอนนี้ก็เวลา 12 โมงเนาะ ข้าวเที่ยงนะ ยังบ่ทันกิน กะตอนนี้เฮาก็ไปหาอาหารก่อนพี่น้อง ว่าขึ้นมาแต่เกี่ยวหญ้า เลยยังบ่ได้กินข้าว แต่ก่อนกะเคยกินประมาณบ่าย 2 โมงเนาะ กินข้าวกะ นี่ก็ใกล้สิฮอดหนองหั้นแหละ อีกประมาณ 5 นาทีฮอดพี่น้อง ตอนนี้เฮาก็ย่างลัดป่าลัดคะนาไปหั้นแหละ มื้อนี้ว่าสิได้ไปโรงเรียน แต่ว่าบ่ได้ไปเนาะ เพราะว่ารถเพิ่นบ่ได้มารับส่งนะ ก็เลยมื้ออื่นพี่น้อง ขี่รถจักรไปมื้ออื่น รถบ่ได้รับส่งก็เลยสิขี่รถจักรไป ถ้ามันสะดุดสะท้อนกะขอโทษขออภัยนำเด้อพี่น้อง ว่าเฮาย่างมันก็เฮ็ดกระตุกกระตุก เพราะว่าเฮาบ่ได้ใส่ไม้อันนั้นเนาะ ใส่มือเลย โอ้ย กะปูหลายๆ พี่น้อง ตอนนี้เฮาก็มาฮอดหนองเฮาแล้วพี่น้อง หนองก็ใหญ่เติบพี่น้อง แต่ว่ามันบก น้ำรั่ว เฮาก็เลยสิมาสะเอาปลาข่อน นี่ โอ้ย กะปูพี่น้องหลายเลย นี่ตอนนี้เราก็มาหอน้อง นี่พี่น้อง สะเบิ่งว่าสิได้ปลาบ่พี่น้อง อ่ะ นี่ นี่เฮากะสิมาป้านซะก่อนเนาะ มาใกล้ๆ ตอนนี้เฮาก็มาป้านเนาะพี่น้อง ป้านบ่อน ป้านบ่อนสิสะเฮา บ่ฮู้ว่าสิมีปลาหรือบ่ฮู้
เอาเลือก
อันนี้กะปลาเฮาได้เนาะพี่น้อง สะจนเมื่อยได้ส่ำนี้พี่น้อง อันนี้กะปูพี่น้อง กะปูกะปี
ปูกะเฮากินนี่แหละ
เออ กินอยู่
ไผเบิ่งคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปนะพี่น้อง ขอขอบใจจ้า